บรรยากาศครับ ขนฟางไปลงกินเลี้ยงปีใหม่ เบาๆ แซกเบาๆ บรรยากาศกินเลี้ยง ไปเคาท์ดาวน์เตรียมตัวครับ วันนี้วันที่ 29 ทีมงานมาจากกรุงเทพฯ ขนเฟืองซอยกัน 100 กว่าก้อน 120 ก้อน หกล้อคันหนึ่ง กระบะคันหนึ่ง วันนี้ดอกพี่น้อง ที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะพี่น้องเด้อ บรรยากาศ มันฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศมันฮ้อน หันเสียงกล้องนิ่งๆ บ่นิ่งยังไงกะ หันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไมค์กันสั่นมากเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มันขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเมื่อกี้ ถ้าขับรถอยู่ เลยมาถ่ายบ่ได้เมื่อกี้พี่น้อง รถดำคนน่ะยังไง คันเอาเทรลเลอร์มาเนี่ยพอดีเลยพี่น้อง เบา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  ไปไป ตรงไปก่อนจังเลี้ยว ไป ขวา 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 นี่รถมาลงได้พี่น้อง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เลี้ยงสองบ่ มาฟังอีกสองงานพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะพี่น้องเด้อ ทีมงานศุกร์ภชัยซาวด์ เตรียมสถานที่พี่น้อง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็เสี่ยต่อคือเก่าแหละพี่น้อง ป๋าแซกเป็นโชเฟอร์ บรรยากาศ เสี่ยจ้อยกู เป็นไงล่ะ นี่เสี่ยจ้อยเขา เตรียมตัวขนปีใหม่ไป ถ่ายอยู่ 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 ป๋าแซกเขาเป็นโชเฟอร์คือเก่าล่ะมื้อนี้ เอายกมา เป็นไงรถเขาคือว่า
โอ้ย โดดโพด โดดโพด
แต่ว่าคลัตช์มันโดดหมดเนาะ รถแรงเนาะ รถแรงนี่บอกเคยว่ารถแต่ง
มันต้องเลีย เลียคันเร่งหน่อย
เลียเป็นบ่
เลียเนี่ย เลียเป็นตะหีเลย
เออ เขาเอิ้นว่าอันรถแต่งเนาะ รถแต่ง เบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยว เบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง สุดยอดแล้ว บรรยากาศ ลมวอยๆ จังหน่อย มาต่อห้อง สูงเถอะวะ สูงเถอะวะ สูงอีหลี เออ อยู่บ้าน สายไฟอยู่บ้านบ่
เดี๋ยวตอนนี้กูจะเอาลง
ตัว
กูจะเอาลง ดึงลงมาไปทางหลัง
เออ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับผม 210 ฮีโน่ ก็แหละพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศลงเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับผม ผมอยากไปแบบเรื่องกัน